แล้วก็จะขายพวกไฟพวกอะไรเนี่ย สวัสดีครับพบช่อง Fishing by ตีนะครับวันนี้ ก็เป็นอีกวันนะครับที่ลมแรงแล้วก็มาตกตามชายหาดนะครับผมตาม ชายฝั่งหมายชายฝั่งนะวันนี้เรามากันที่สะพานแปซิฟิกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองดู ปลาทรายนะครับปลาทรายเล็กๆว่าจะมีตัวไหมครับว่าปลาทรายจะได้สักเท่าไหร่วันนี้เราก็ใช้ตาเบ็ด เบอร์ 4นะครับตัวนี้ ตาเบ็ดเล็กๆเพื่อที่จะเล่นปลาเล็กๆนะครับผม แล้วก็ลอกตัวนี้ครับ M100 นะครับร้านตรงเจฟิชชิ่งมีขายครับผมตัวละ555 บาทนะครับหรือว่า555นั่นเอง นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันนะครับเหยื่อก็จะใช้เป็นเหยื่อกุ้งตายนะครับ เหยื่อกุ้งตายจากร้านตีเลยมีขายนะครับผมเหยื่อกุ้งตาย นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับหมายนี้ว่าจะมี ปลาทรายให้เล่นหรือเปล่าเดี๋ยวไปลองดูกันเลย ไม่อยู่ครับ ตอดครับตอด โดนไม่รู้ปลาอะไร ไม่ใช่ปลาทรายเปล่าครับ มาแล้วครับ โอ้ย มันคือปลา ขี้จีนครับผมโอ้โหแสดงว่าหมายนี้ขี้จีนเยอะอย่างแรง แมวนะครับ เดี๋ยวลองดูใหม่อีกสักทีนะครับ ถ้าปลาขี้จีนเยอะเราก็ย้าย อยู่อีกแล้ว แต่น่าจะเป็นปลาขี้จีนครับ จริงๆด้วยครับผม โอเค ถ้าหมายนี้ปลาขี้จีนเยอะก็แสดงว่าไม่มีปลาทรายนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายหมายครับผม เหยื่อเป็นกุ้งตายหั่นชิ้นนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเกี่ยวอย่างนี้เลย ปลอดภัย ปลาทรายนะครับผม ออกหยาบ นี่ครับ หมายที่เราจะมาวันนี้ก็ แถวบ่ออิฐนะครับผม ก็เดินตามเลาะหินไปตีแถวนี้นะครับ คาดว่าน่าจะมีตัว หมายสวยครับหมายสวย โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวไหม ครับถึง เรามาเตรียมเหยื่อกันนะครับผมกุ้งตาย ปอกเปลือกให้มันนิดนึงนะครับผม ปอกเปลือกออก อันนี้เราก็ตัดชิ้นเล็กๆเลยอย่างเงี้ย ชิ้นเล็กๆให้พอดีคำพอดีคำนะครับ ปลาทรายปากมันเล็กนะครับผม ไม่รู้จะมีตัวไหมครับวันนี้ หวังว่าจะมี ให้ได้ชมนะครับผม เตรียมเหยื่อเสร็จแล้ว สับไปเลย ฟิว ตุ๋ม โอเค ได้แล้วครับเอาต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้วนะครับ เป็นลูกปลาแล้ว อยู่ครับ อยู่ไอ้ยาไม่อยู่ อยู่ครับผม ปลาไอ้หยัง โอ้โหปลาทรายใช่ไหมวะ ปลาจวดครับผม นี่ครับปลาจวดปลาจวด ใสสวย ใสลงกินลงกินเลยนะครับ ขึ้นดี นี่ครับไซส์เล็กเราไม่เอานะครับผมเดี๋ยวเราปล่อยนะครับเอา อีกอย่างเราตกเขาบางที เราตกปลาเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาทุกตัวเสมอไปนะครับ เราเลือกครับผม ไม่ใช่ว่าทุกตัวที่เราตกได้เราจะเอานะ อันนี้นานจังเสียแล้ว เหยื่อหมดครับ ปลาไม่ค่อยต่อเลยครับต่อก็เป็นปลาเล็กๆนะต่อเล็กๆไม่รู้ปลาอะไรนะครับ อยู่ครับผม ไม่รู้ปลาอะไร โอ้ ปลาแป้นครับ ลูกปลาแป้น ไซส์แบบน่ารักเลย ปล่อยนะครับ โอ้ตอดแรงตอดแรง อันนี้ตอดแรงครับ อยู่ไหมเอ่ย ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ครับผมตอดแรงแต่ไม่อยู่ กุ้งยังมีไปไหมไปไหม วันนี้ก็มาตก ปลาทรายเล็กๆนะครับก็ไม่ได้เน้นอะไรมากครับผมก็ พักผ่อนว่างๆ ก็ลองมาตกดูนะครับเผื่อจะมีปลาทรายให้เล่น แต่ตอนนี้ยังเงียบๆครับผม แค่ได้ออกมานั่งหย่อนเหยื่อก็มีความสุขแล้วครับ ตูม
บริเวณ ตั้งแต่อีโซโซ่หน้าอนามัยบ้านบ่ออิฐถึงสามแยกบ่ออิฐ 2บริเวณจากหน้าบริษัทแปซิฟิกถึงสามแยกบ่ออิฐ
โอ้อยู่ครับ
3
ไม่รู้อยู่ไหม
บริเวณจากหน้าที่ว่าการผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8ถึงสามแยกบ่ออิฐ
สิ่งที่ตามหามาแล้วครับ ปลาทรายโอ้นี่นะครับปลาทราย สุดยอด ไซส์นี้ไซส์กำลังทอดเลย แต่ว่าวันนี้ ขี้เกียจทำกับข้าวครับ ตกให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่า ไปซะแล้ว ไปซะแล้วครับผม หล่นน้ำไปเรียบร้อย ก็ถือว่าได้เห็นแล้วนะครับปลาทราย ปลาทรายอยู่แนวนอกๆครับผม ปลาทรายอยู่แนวนอกๆ นั่นเอาแล้วเอาแล้วต่อแล้วต่อแล้ว อยู่ไหมไม่อยู่ ไม่อยู่เอาไหม เหยื่อน่าจะหมดนะครับ เหมือนจะติดอะไรมานะครับผม หรือว่าคิดไปเอง ไม่ครับ ไม่มีติดอะไรมาเลย ต่อแล้วต่อแล้ว ต่อดีครับอันนี้ ต่อดีครับแต่เดี๋ยวผมจะถือเลยนะครับ ตั้งแล้วไม่ค่อยติดปลา ผมจะลองถือดู โอ้ อยู่ครับผม ต้องถือครับ ไม่รู้ปลาอะไรเอ่ย เอา หลุด เฉยเลย ต่อแรงต่อแรง ปลาอะไรต่อไม่รู้ต่อแรง สงสัยน่าจะหมด ต่อสองที